สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกัลยาสวัสดีค่ะ
เปียว มดแดงไอ้ยาแกผมรู้จักกันในเรื่อง มดแดงเนาะ นี่ไผ่แฮม พอหน้าพอตายก้อย จำได้อยู่
อ่ะ ขอเสียงดังๆหน่อยมาจากโรงเรียนอะไรกันเอ่ย
จูน อ่ะถามก่อนเมื่อกี้ไปแอวเนาะไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวแล้วมีความประทับใจอะไรมั่ง ฮะ
ผมตอนนี้เรามาดูอีก
กำลังกินเนาะ
ฐานหนึ่งนะฮะก็จะเป็นฐานการเล่าเรื่อง
ไผ่ไปแอลหนองเลงทรายป้าไอ้อย่างพ้องเจ้า
เขาเรียกว่าตำนาน
บอกเลย
ของหนองเลงทราย เดี๋ยวพี่นิวัฒน์นะฮะจะเล่าให้เด็กๆฟังนะฮะว่า
ไอ้ยา
ตำนาน
อ่อนมาเราเด็ดขาด
การเกิดหนองเลงทรายจะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันครับ
ภาษาไทยเรียกว่า
โอ้โหสุดยอดเนาะ
ป้ากี่ตัวลูกป้ากี่ตัว
ลูกศิษย์ครูตุ๊นี่สุดยอดแต่ นะ <coughs> อ่ะสโลแกนของหนองเล็งทรายของเราก็คือ ชมควายฮะชมวัวชมควายพันตัว บัวพันไร่แล้วก็ไคร้พันปีต้นไคร้เห็นยัง เห็นต้นไคร้แล้วเนาะ อ่ะฐานนี้นะครับฐานนี้ ก็ขอยินดีต้อนรับคณะครูโรงเรียนบ้านเหล่าและนักเรียนทุกท่านทุกคนนะครับฐานนี้เราจะเล่านะฮะเล่าตำนานนะเป็นห้องว่าตำนานตำนานก็คือเรื่องเล่าที่เล่าสืบกันมาบอกฮู้จักไผ่เป็นไผ่อะเล่ามันมีหลายอย่างถ้าเป็นไม่เดียวเนี่ยเป็นห้องว่าหลายเวอร์ชันเนาะคนหนึ่งว่าอย่างหนึ่งคนหนึ่งว่าอย่างหนึ่งอันนี้กับครูกับปามาสรุปมาพอ ว่าเป็นจะได ที่นักเรียนนั่งที่นักเรียนนั่งมาเดียวเนี้ยเป็นห้องว่าเป็นดอนนะดอนก็คือว่าถ้าเป็นทะเลนี่เป็นห้องเป็นเกาะละเป็นเกาะหนึ่งเกาะไอ้เนาะนี่ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาเป็นห้องว่าดอนดอนก็คือดินที่โผล่จากดินขึ้นมาโผล่จากน้ำขึ้นมาวันนี้คือเป็นดอนเนาะสันดอน ถ้าสันดานนี่เห็นยังนะ <laughs> สันดอนคือยังสันดานยัง เรื่องเล่าก็คือว่าเมินมาละตรงเนี้ยเป็นเมืองนะลูกเป็นเมืองเมืองหนึ่งนักเรียนหันก็น้ำ หันก็ครับ น้ำตรงนี้เป็นเมืองเมืองหนึ่งเป็นห้องว่าเมืองเมืองอย่างบ่หัวถ้าสีถ้อยก็ว่าจะเป็นเมืองสีถ้อยบ้านเราก็จะเป็นเมืองบ้านเราตั้งหนองก็เป็นเมืองตั้งหนองบ่หัวจะจื่อหยังนะเขาก็ว่าเป็นไอ้เมืองหนองลิงซ้ายก็แล้วกันเนาะเมืองหนองซ้ายที่นี่ก็มีเจ้าเมืองเป็นปกครองนะเมืองหนองลิงซ้ายนี่นะป้าแดง นะมีเจ้าเมืองปกครองอยู่กับบ้านเมืองก็อยู่ด้วยอย่างสงบร่มเย็นกันมาตลอด ที่นี่ก็มีประมงน้ำจืดอย่างเขาหันตะกี้รถเครื่องนักอยู่ในป่าไข่เนี่ยเปิ่นก็ไปหาปูหาปลานะก็เป็นวัฏจักรที่ทำสืบต่อกันมาเรื่อยๆรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นนั่นตายไปกับรุ่นใหม่ขึ้นไปเนี่ยยังเก่าแหมเนาะ ทีนี้ เปิ่นก็ได้ป่ามาตัวกันที่นี่ เปิ่นห้องว่าปลาไหลเนาะภาษากลางห้องปลาไหลแล้วบ้านเฮาห้องปลาอย่างไร ฮะ ป่าเยียนเปิ่นห้องป่าเยียนทีนี้ได้ป่าเยียนมาตัว
นักเรียนโคงเลยครับ
<laughs> ป่าเยียนตัวนี้เป็นป่าเยียนพิเศษก็คือว่าลักษณะของมัน เป็นสีขาวเปิ่นก็เรียกว่าป่าเยียนเผือกเนาะปลาไหลเผือกนี่นะเปิ่นได้มาตัวเจ้าบ้านเจ้าประมงที่เปิ่นได้มานะเปิ่นก็ใครถวายเปิ่นห้องใครถวายเจ้าเมืองตัวเก่ากะ เป็นของดีอันนี้ของดีเจ้าเมืองได้มาที่นี่จะไว้เก็บไว้พอกับบ่ได้มันตัวหลวง เดี๋ยวปล่อยไหนก็มิติขังตัวนี้ตัวใหญ่นะตัวโตก็มากก็เป้าเลยนะ ได้มาตัวเจ้าเมืองก็ เฮามาแบ่งกันกินที่ใกล้นะตกเป็นปุ่นกะตกเป็นกอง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 แบ่งเจ้าบ้านกินฮ้อนมีนักตัวไหนตัวโตก็มากนี่น้ำยาวแหม ทีนี้ก็ฉลองกันจ้ะ ทีนี้ตีนักเรียนอยู่มาเดียวเนี่ยเป็นห้องเกาะ บ้านอาจจะอยู่นอกเมืองน้อยนะเนี่ยเป็นดอนเนี่ยนะ เป็นแม่ไม้แม่ไม้ก็คือผัวเป็นตายละเนาะ บ่ฮื้อมันกินนะแม่ไม้นี่มันปากเจ็บบ่ฮื้อกินนะ แม่ไม้นั่นก็บ่ได้กินนะ คือนั่น ก็มีเทวดากะเทวดามาเข้าฝันว่าแม่ไม้อีนะ แม่ไม้นี่เป็นคนถือศีลกินเจ เขาบอกให้แม่ไม้กินเด้อปลาเย็นนี่นะ นี่นะคนที่ในเมืองเพิ่นก็ได้กินกันกู้คู่กู้คนกู้หัวตัวคนไอ้นะแม่ไม้นี่ก็บอกว่าบ่กินก็บ่กินนี่นะ ทีนี้ก็เทวดามาบอกว่าเฮ้ยอยู่ในบ้านนะ ห้ามออกไปไหนเกิดอย่างขึ้นกระจ่างคือนี่ ห้ามออกนะ เปิ้นก็บอกออกแต่กะ กินข้าวแลงกับเขารับกับวันนั้น พอกินข้าวแลงเขารับทีนี้ก็เกิดหมู่ที่อยู่ในเมืองเป็นกินปลาเยียนกันก็ซุ้มเหล้ากันตัวนะคนบ้านเขานะใครเคยหันคนซุ้มเหล้าบ้าง มีไอ้เอามือลง มีอย่างก็มาเคาะหมดอ่ะหม้อไหตะไลปากก็มาเคาะก้องก้องแกงแกงกินเหล้าเมายาสุมปลาเย็นเพื่อกันนะทีนี้ เกิดเมาก็ทีนี้เมาก็เกิดรับไหลกันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวฝนตก ฝนตกฟ้าห้องโอ้7 วัน 7 คืนบ่ฮู้มาวันมาคืนละฝนตกหานี่ใหญ่หาหลวง เมืองทั้งเมืองกึดพอไง จมไปในน้ำหมดเลยนะ จมไปเหี่ยในน้ำหมดเลย ทีนี้ที่บ้านแม่ไม้ตรงเนี้ย บ่จมเพราะหยังเพราะแม่ใหญ่แม่ไม้บ่ได้กินปลาเยียนเผือก บ่ได้กินปลาไหลเผือกนะ ก็เลยรอดตายจากตีว่าอันน้ำท่วม ทีนี้น้ำท่วมก็คนติดรอดก็มีคนติดตายก็มีเนาะก็หนีกระจัดกระจายกันไปกะ มาตั้งเมืองใหม่แห่งเมือง นะเมืองรอบเนี่ยเมืองนั้นก็จมไป ให้ไปแอวประปาแล้วพ่องไปก็ ที่ประปาเนี่ยที่ทำการประปาเนี่ยไปก็ ไปก็ลูกไม่ตายไปก็ เป็นจะได้พ่อง นั่นนะที่นี่เปิ้นกะที่นี่เมืองนั่นจมลงไปนะ จมลงไปปุ๊บมันก็มีแต่ต้นไม้ต้นหยังตะอันเปิ้นขุดขึ้นมาขุดขึ้นมา เขาเนี่ยเป็นต้นตะเคียนนั่นนะ ต้นตะเคียนอันเป็นจะว่าอัน ไม่มาฆ่านะฮะนะเป็นไม้ตะเคียนตึงนั่นนะที่กล่องท่านนะ เปิ้นก็จะมีเสื้อผ้านะชุดไทยอันอย่างไปแขวนไว้เฮ้อเพื่ออย่างเพื่อเปิ้นว่าเป็นมีเจ้าตะเคียนอยู่นะเปิ้นอยากให้ชุดนั่นน่ะเป็นให้ชุดตะเคียนไผใครเสียงโจกกับไปนะเอาแป้งไปลูบๆก็ได้นะตรงนั้นนะทีนี้กล่าวถึงเมืองที่จมลงน้ำไป อยู่มาแห่งระยะหนึ่ง ระยะหนึ่งก็เกิดมีพระองค์หนึ่งนะพระองค์นั้นขึ้นมา ลอยน้ำขึ้นมา ลอยน้ำขึ้นมาทีนี้เปิดก็ใจเขียเขากะแต่ก่อนมันมีเจือกอย่างมาเดียว ใจเขียเขามีเขียเขาเหีย แล้วก็ใจไม่เศร้าหัวจักไม่เศร้าก็ ไม่เศร้ากับหัวจักไม่เศร้าก็คือไม่อย่างก็ได้นะเป็นไม้ไผ่ก็ได้ไม้หวกก็ได้ไม่อย่างก็ได้ที่เขาตัดมาแล้วสามารถสอย ผักสอยหยังสอยมดแดงอย่างก็ได้นะเป็นห้องไม่เศร้า ทีนี้เปิดก็เอาเคี้ยวเขาเนี่ย ไปก้องพระ ไว้นะที่ลอยหน้ามันนะ ทีนี้ พระนั่นก้องเป็นพระองค์น้อยเดียวนะจีใหญ่ องค์ตะเอียกา ก้องก็ขึ้นมาได้นะนักเคยลากกับมาแป้ ทีนี้ก็อันทำพิธีอัญเชิญกันทำพิธีอัญเชิญจุดธูปอัญเชิญพระองค์นี้ขึ้นมา เอาไว้แต่ฟังท่านก่อนนะ ทีนี้ก็เตรียมนะเตรียมอัญเชิญทีนี้เอาคุณลุงนั่นคนเดียวเด้อ แต่งชุดขาวเนี่ยเอามาคนเดียวปอ มาอุ้มนะอุ้มขึ้นเลยเด้อ ถ้าอย่างเปิ่นว่าแรงอธิษฐาน พออุ้มขึ้นเสร็จเปิ่นก็เอาไปไหว้ตีวัดศรีสุพรรณ นะพระองค์นี้อยู่วัดศรีสุพรรณให้มีอุ้ยพ่อง ดาวเหนือมีอุ้ยก็ในน้ำมนต์มีอุ้ยก็ อุ้ย มีปหลวงนะให้มีปหลวงไผ่ใครอันมีของดีไปถามปอุ้ยว่าปอุ้ย มีพระเจ้าทองทิพย์ก็อีเด้อถ้าไผ่มีพระเจ้าทองทิพย์ก็มาแบ่งกันพ่องนะ ฮู้ก็ ไผ่มีนักก็มาแบ่งกัน ถามปหลวงเด้อปหลวงมีพระเจ้าทองทิพย์ก็นี่นะ ทีนี้ก็เปิ่นก็อัญเชิญไปไหว้ตีวัดศรีสุพรรณนั้นพอถึงเวลาเทศกาลสงกรานต์ นะเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองเขาเนี่ยเปิ่นก็อัญเชิญออกจาก พระอุโบสถหรือวิหารบ้านเฮาเนี่ยออกมาเพื่อที่จะให้หมู่เฮาเจ้าบ้านเนี่ยเจ้าอำเภอแม่ใจเจ้าอำเภอใกล้เคียงนะไผที่ว่าเคารพบูชาเนี่ยไปสละสลุงเปิ้นฮ้องว่าไป จะได้ว่าไปนมัสการเนาะไปนมัสการไปส่งน้ำพระเพื่อให้เป็นสิริมงคลก็ตนก็ตัวยังนี่ลูกไม่ตายนี่มีก็นี่ ป่ออย่างก็ป่ออุ้ยแก้วมีก่อน ไม่รู้ ป่อน้ำมนต์น้องมีก่อน ไปถามเด้อถ้าไผ่มีก็มาแบ่งกันยิ้มนะ อุ้ยมีกอพ่อหลวงมีกอไอ้น่ะเด้อ ถามนะ ทีนี้ถ้าไผ่ได้พระองค์นี่ไปรักษาดีๆเด้อ มันเขียมนะว่าจะเขียมก็ ฮะ ว่าจะก็ครับ เขียมมันเป็นจะได้ เขียมคือหายากนะเด้อ นะ มันหายากละเดี๋ยวนี้นะยิ่งรุ่นหนึ่งรุ่นสองสมัยมีราคา นะรุ่นสามรุ่นสี่ก็มีอยู่แต่ก็หาได้ง่ายอยู่นะเก็บไว้เด้อไผ่มีนะ รักษาดีๆนะไผ่มีอย่างจะถามก็ มีอย่างจะถามก็น้ำมนต์มีอย่างจะถามก็ ในเพชรเหรอ ยังจำได้อยู่ในเพชรหมดสม ไอ้จูนแหนนะ เอากัน แต่ก่อนเข้าโรงเรียนน้อยอยู่มันจะเข้าโรงเรียนแต่ก้านี่ <laughs> มาเข้าเดี๋ยวเนาะเพชรนี่เป็นน้องก็เป็นปีอันนี้
ครับตอนนี้
ปีมดแดงได้
ฐานนี้นะฮะก็เป็นเกี่ยวกับตำนานนะฮะเล่าขานสืบต่อกันมา
เอาไผ่มีอย่างจะถามก็น้ำมนต์มีอย่างถามก็ครับ
ก็ถือว่า ได้
ว่ามี
ความรู้อีกหนึ่งรูปแบบนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เอาใครหู้เรื่องอย่างเอาบอกมาถามมันเห็นเราให้ฟังหมดในไม่ใจนี่
เราจะมาสรุปกันอีกทีนึงครับว่าทั้งสองฐานนะฮะ น้องๆได้เข้าร่วมกิจกรรมฟังความรู้
จูนจะถามก็ วันนี้ปน้อยไปไหนวันนี้จูน
ทั้งเป็นฐาน โมเดลของหนองเล็งทรายแล้วก็
ไปตัดไม้
ตำนาน
เปรี้ยวเหรอ
เรื่องเล่าของหนองเล็งทรายแล้วก็ น้องๆจะได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปฟังสรุปกันคลิปต่อไปครับผม
ใครจะถามในห้อง ใครหู้เรื่องอย่างเอาบอกมาถามมา